ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ค่ะ วันนี้มีรถนำเสนอหนึ่งคันค่ะ L2808 นะคะ รอบเย็นวันนี้ก็ทางร้านได้ทำการ ปรับแต่งนะคะ ปรับแต่งภูมิทัศน์หน้าร้านค่ะ ถมดินดันดินค่ะ ก็จะโยกรถออกนะคะ ก็เหลือแค่อุปกรณ์ ค่ะ เรามานำเสนอคูโบต้า L2808 นะคะ ราคาตามสภาพ คันนี้เฮียแกบอกว่า 175,000 บาทนะคะ 175,000 บาท อุปกรณ์ตัวรถใบดัน แล้วก็ผานพรวนค่ะ ตัวรถใบดันผานพรวนนะคะ 175,000 บาทค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ เครื่องก็ยังดีอยู่นะคะ สภาพเดิมๆค่ะ มีเล่มทะเบียนค่ะ ชุดโอนครบนะคะคันนี้ ตัวรถใบดันแล้วก็ผานพรวนค่ะ ก็สามารถมาชมรถมาทดลองขับกันได้ที่ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ทางเข้าตัวอำเภอ วังสามหมอนะคะ ใช้ถนน วังสามหมอศรีธาตุค่ะ หรือว่าศรีธาตุวังสามหมอค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าร้านนะคะ ค่ะ ใครอยากได้ 28 แรงก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 085-087-6581 นะคะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปมินิคลิปสั้นๆค่ะ